โอ้ค้าง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะจะอยู่กับ Channel AYukiP วันนี้ก็อยู่กับยูกินะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cookie Run ดี ก็มาเล่นเซตหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนเยอะเปล่าคือ มาลองอะ คือปกติก็ใช้ตัวอื่น แต่วันนี้จะมาท้าทาย ปกติจะใช้เป็นตัวเทพธิดา อ่า ตัวเทพธิดา แล้วก็ตัววิผัดนี่จะเป็นโกโก้ แล้วก็เพชรนี่จะเป็น เอ่อ ลูกบาศก์นะ สมบัตินี่ก็ รองเท้า ไม่ ไม่ใช่รองเท้า เป็นอะไรอะ ปืนยิงเกราะ นะ จริงๆวันนี้เราจะมาลองเล่นเซต อ่า อะไรอะ คือจะเปลี่ยนจาก คือเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็คือเป็นเทพธิดา ถ้าตัวหลักนะ แล้วก็รถคุกกี้ คุกกี้ก็ รถโกโก้ เป็นตัววิผัด แล้วก็แต่จะใช้เป็นเลวหันแวนแทน นะ เป็นสัตว์เลี้ยง มาลองกันดีกว่า ว่าเล่นเราจะได้กี่แต้ม ไป ก็ตอนนี้ไม่อยากเพลย์ รู้ว่าเพลย์ไปก็ เออเล่นได้อยู่แล้ว มา ก็ขออภัยด้วยกับเสียงนะคะ อ่า ใช้ได้เลย กระโดดเดินเดิน จริงๆด่านนี้ ตัวโยคะน่าจะได้เปรียบนะ แต่ว่า ไม่ได้ไง โยคะเราเวลน้อย ไม่ เราไม่ถนัดเล่นโยคะมากกว่า เราถนัดเล่นแบบตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เคบิน คนละทางนะ ลงไปดีกว่า คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เพิ่งลองเพิ่งลองใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้คือเล่นเป็นแบบตัวหลักเป็นนินจาไง ไปไกลมากค่ะ แต่ว่าคะแนนเจ็ดล้านเองเจ็ดล้านต้นๆไม่ค่อยจะดีอะไร ก็เลยเปลี่ยน อ่า ไม่รู้ว่าใส่สมบัติเป็นมงกุฎแทนดีไหม หรือว่าใส่เป็นหมี โอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งมาแจ้งเตือนเลยตรงนี้สิ รู้แล้วมีบาทหนึ่ง โอ้แม่เจ้า อยู่ได้อยู่ได้เนี่ย โอ้ ตาย คือใส่รองเท้าวิ่งแล้วเนี่ยคือแบบเรามาไกลกว่าเดิมนะ จากปกติคือจะตายตรงอะไรอะเหรียญสองแถว ปาก อ่า เรียบร้อย สดชื่นมากเลยค่ะ คือมาลองเล่นนี่จริงๆคือจะเล่นตัวโกโก้ไง แต่ว่าโกโก้มันเหมาะกับช่วงหลังมากกว่า ไม่รู้ว่าจะเหมือนกีวีเปล่า แต่กีวีมันไม่ได้ผิดไอ้นั่นไง แล้วก็นกฮูกของ อ่าแม่มดน้อย มันก็ไม่ได้เป็นมาทำลายสิ่งของอันเนี้ย ไม่ได้มาผลิตแต้มไง คือแบบทำปาร์ตี้ แต่ว่าตัวโกโก้เนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย มีความใช้ได้ เฮ้ย ไม่ติด ไม่ติด อยู่ๆก็เกิดอาการค้าง จริงๆจะโหดเซตหลังนะ โอ้ค้าง เอ้ย กระตุกอะ กระตุก อึ๊บ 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 กระตุก <laughs> อยู่ๆก็กระตุก แต่ไม่มีสาเหตุ ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น อยู่ก็กระตุกแบบไม่มีสาเหตุ ก็ถ้าเกิดไม่ตกเลยมันจะได้ประมาณเจ็ดล้านห้า <sighs> จากที่คำนวณ <laughs> ได้ไม่กี่คะแนนเองอ่ะ ไม่เป็นไร ได้ตังค์ก็เกินหนึ่งพันนะ ก็ถือว่าดีสำหรับเรา ยังไงเดีย ก็ช่วงนี้จนถึงวันที่สามสิบนะ เออ วันนี้วันที่สามสิบนี่หว่า ก่อนวันที่สามสิบเอ็ด เที่ยงคืนนะ ก่อนเที่ยงคืนอะ เราสามารถเล่นได้ไม่จำกัด แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับใครหลายๆคนที่เข้ามาไม่ทัน โอ้ใจเย็นๆ อันเนี้ย ก็จะมี Burning Time เห็นไหมว่ามันจะหมดวันที่สามสิบ วันที่สามสิบปุ๊บ เราก็ไม่ได้เคาะ เราก็จะไม่ได้วิ่งยาวๆแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด ก็จะได้คริสตัลห้าสิบ ห้าร้อยอัน เหมือนว่าจะ คือตอนเล่นอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เจ็ดร้อยเพชร เจ็ดร้อยคริสตัลอ่ะ ไม่ได้ เพราะเล่นข้ามคืนไง ได้เป็นอะไรอ่ะ รู้สึกว่าจะได้เป็น อ่า การ์ดสุ่มสมบัติแทน อืม มีสมุนไพรด้วย คือถ้าจะบอกว่าตอนนี้ขาดตัวอะไร เออ ตอนเนี้ย คือ คุกกี้อ่ะ อ่ะ เนี่ย ขาดอยู่ ถ้า ถ้าเกิดรวมไอ้ตัวซื้อเนี่ย ขาดสี่ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่มันสุ่มมาจากกล่องเนี่ย ขาดสองตัว ส่วนเพชร ครบแล้ว ครบหมดแล้ว เพชรนี้หมดแล้วนะ ครบแล้ว แต่คือไม่เข้าใจนะ สัตว์เลี้ยงอะได้หมดแล้ว แต่คุกกี้ ได้ไม่ครบ สมบัติก็ ไอที่อยากได้ก็ไม่มาเลย เนี่ย เนี่ย ไม่อยาก ไออยากได้อะ ตอนแรกคืออยากได้ปืนยิงไง แต่เพิ่งมาตอนหลังๆ เมื่อกี้เนี่ย ก่อนหน้าเนี้ย เล่นมันนิดนึง แล้วแจกกุญแจ อะไรอะ แจกกุญแจอะไร เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมชื่อกล่อง มัน มันแจกกุญแจสตรอเบอรี่วิปครีมอะ หีบ แล้วก็เปิดก็ได้มาสดๆเมื่อกี้ อ่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เออ ติด ติดอะ จะออกอะ จะออก